กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ มาดูหิมะนะคะ ค่ำคืนนี้หิมะก็คิดว่าจะตกทั้งคืนนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าขาวจังเลยค่ะ บรรยากาศดูสวยงามค่ะ ตกหนักเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของหิมะตกในตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ตกลงมาเทลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ ก็แลดูสวยงามค่ะ แต่ถ้าเดินออกไปนี่ก็จะหนาวมากๆเลยนะคะ ถ้ามีหิมะตกอย่างนี้นะคะ พี่ Ladda จะไม่ขับรถออกข้างนอกนะคะ เพราะว่ามีประสบการณ์วันหนึ่งนะคะ ขับรถ รถคันนั้นจะเป็นรถที่เป็นรถ automatic มันจะดันไม่ค่อยเก่งเหมือนรถที่เป็นเกียร์นะคะ เพราะปีนั้นนะคะ พี่ Ladda ขับรถออกไปข้างนอก หิมะตกลงเยอะมากเลยค่ะ ตอนนั้นก็ยังอยู่ในแถวที่เป็นฟาร์มนะคะ บ้านหลังเก่า แล้วทีนี้มันก็จะเป็นถนนที่ชันนะคะ ถนนที่ชัน แล้วทีนี้ครั้งแรกที่ขับรถ automatic นะคะ ก็คิดว่าจะขับช้าๆนะคะ แต่พอไปติด snow ที่มันหนามากเลย ล้อมันไม่หมุนเลยค่ะ แล้วมันก็จะลื่นตึ๊ดๆตึ๊ดๆนะคะ ถ้าขับรถเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ 1 เกียร์ 2 อย่างนี้ มันก็จะดึงล้อให้ของเราวิ่งไปได้นั่นนะคะ หลังจากวันนั้นมานะคะ ไม่กล้าขับรถที่มีหิมะตกหนาๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่เรียบๆนี่นะก็จะขับได้เนาะ ขับช้าๆ ขับได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลื่นขึ้นมาเบรกนี่รถเราก็จะหมุนนะคะ ถ้าเกิดขับเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่โดนกับตัวพี่ Ladda เองค่ะ แต่วันนี้นะคะ ลูกค้าก็พอดียกเลิกไม่มาที่ร้านนวดนะคะ มีสองท่าน เราก็เสียรายได้ไปแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าหิมะตกอย่างเงี้ย พี่ Ladda คงจะไม่อยากจะขับรถออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้รถติดนะคะ แล้วก็รถคันนี้มันก็เป็นรถ automatic เหมือนกัน ก็เลยดีแล้วที่เขาไม่มา ลูกค้าก็คงจะมาไม่ได้นะคะ เขาก็สูงอายุนะคะ ผู้หญิงคนนี้ ทุกๆ 1 เดือนนะคะ เขาจะมา appointment มา relax แล้วก็นวดหน้านวดตัว ก็รวมเบ็ดเสร็จเลยนะคะ แต่วันนี้เขามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ มาดูหิมะตกนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ นานๆทีนะคะ คนลอนดอนจะได้เห็นหิมะก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ก็ยังโชคดีกว่าใครๆบางท่านที่จะต้องออกไปทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร โดยเฉพาะอาชีพที่ส่งจดหมายนะคะ ไปรษณีย์เขาก็ต้องออกมา ไม่ว่าบรรยากาศจะเป็นอะไร ฝนตกแดดออกหิมะนะคะ คำว่างานก็คือต้องออกไปทำงานนะคะเพื่อนๆ แต่นี่ก็โชคดีค่ะพี่ Ladda ที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะวันนี้นะ ถึงยังไงก็จะไม่ออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่ามันตกหนักเลยนะคะ อันนี้เข้าใจเพื่อนๆที่อยู่ทางขั้วโลกเหนือทางที่มีหิมะเยอะๆนะคะ อย่างประเทศหลายประเทศเลยค่ะ เขามีหิมะตลอดเลยค่ะ อันนี้นานๆมาทีก็รู้สึกจะเหมือนจะลำบากนะคะ ไปไหนก็ลำบากค่ะเพื่อนๆ ถ้าชีวิตเรานั่งกินนอนกินก็นั่งดูหิมะตกไปก็สบายเลยนะคะ ห่มผ้า แล้วก็ส่องออกไปดูบรรยากาศที่สวยๆ แล้วก็หนาวๆนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศเช้านี้เลยค่ะ พี่ Ladda ตื่นขึ้นมาก็เปิดหน้าต่างออกไปนะคะ ควันโขมงออกจากบ้านออกไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ Ladda ก็จะขอลาไปกับภาพสวยๆของหิมะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ